สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านที่ชื่นชอบนะครับ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ วันนี้นะครับแอดมินนะครับ ก็ได้เลขเด็ดนะครับ หลวงปู่เดือนชัยนะครับ ขึ้นคันไหนนะครับ เจิมคันไหนนะครับ ออกคันนั้นนะครับ เป็นเลขป้ายทะเบียนรถนะครับ ที่หลวงปู่นะครับ ได้เจิมนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าหลวงปู่เจิมคันไหนนะครับ ต้องออกป้ายทะเบียนคันนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับแอดด้วยนะครับ เพื่อจะได้หาเลขนะครับ เด็ดๆ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ การรับชมนะครับ ก็รับชมแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับผมต่อไปนะครับก็ <coughs> มาดูกันเลยนะครับ ว่าเลขที่ปู่ให้มานะครับ ที่เลขทะเบียนรถที่ปู่ขึ้นเจิมนะครับ คือตัวอะไรนะครับ สำหรับจะไปใช้เป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ครับเลขทะเบียนรถที่ปู่ขึ้นเจิมนั้นก็คือนะครับ 3 ตัวนะครับ เน้นๆเลยนะครับ 619 นะครับ 619 นะครับ ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับสำหรับก่อนจบคลิปนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ เฮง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 กันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ